ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชู กมุทมาโนชญ์รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้นะครับ เอส เอ็ม อี News Report ของเรานะครับก็ได้มาพบกับท่านเช่นเคยนะครับใน ช่วงเวลานี้ก็จะมีการเสนอข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเวนคืนนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ที่จะก่อสร้างนะครับทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับหรือว่าพี่น้องเรามักจะเรียกติดปากว่า รถไฟทางคู่ล้านนาตะวันออกนั่นเองนะครับ เอาละครับเราก็จะมาโฟกัสกันนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ที่ดินสปก.ครับหรือว่าท่านใดนั้นที่ ถือครองที่ดินสปก.สี่ ศูนย์ หนึ่งครับ ท่านใดที่ถือครองโดยมีชื่อถูกต้องตามเอกสารก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับแต่ท่านใดที่ ได้ถือครองไว้แต่ว่าไม่ได้เป็นชื่อของท่าน ก็จะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารด้านนี้ นะครับ ข้อมูลข่าวสารที่ผมได้นำเรียนไปนี้นะครับอาจจะถูกต้องทั้งหมด หรืออาจจะถูกต้องแค่ครึ่งหนึ่งหรือว่าอาจจะไม่ถูกต้องเลยโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับฟังรับรู้ข้อมูลข่าวสารนี้ด้วยนะครับผม ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่จะมาสร้างรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนี่นะครับ ไม่มีเป็นของตัวเองเลยจึงจำเป็นจะต้องมีการเวนคืนนะครับจากพี่น้องประชาชน จากที่ดินของรัฐด้วยกันเองครับ เอาละครับผมจะมาโฟกัสนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของแนวทางการเวนคืน ที่ดินสปก.สี่ ศูนย์ หนึ่งครับว่าจะมีแนวทางเป็นยังไงบ้างครับ คืออย่างนี้ครับ การ ทำงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะเขาจะมีบริษัทที่ปรึกษาทางด้าน การเวนคืนนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับผมขอเจาะในประเด็นในเรื่องของ ที่ดินสปก.สี่ ศูนย์ หนึ่งเลยนะครับว่า เอาอย่างนี้ครับสมมุติว่าที่ดินย่านนั้นนะครับ มูลค่าที่ดินเนี่ย จากทางราชการประเมินไว้ไร่ละ หนึ่งแสน บาทนะครับผม แต่การซื้อขายจริงนะครับไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ วิธีการของการ จัดการนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ถือครองสปก.ก็คือว่า ทางรัฐเนี่ยนะครับก็ จะเอาเงินนะครับ คืนให้กับ สำนักงานสปก.เนี่ยนะครับ หนึ่งแสน บาทเท่ากับราคาประเมิน ส่วนที่เหลืออีกนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็จะมอบให้กับผู้ถือครองสปก.ที่มีรายชื่อในเอกสารครับ เอาละครับถ้าหากว่า ที่ดินแปลงนั้น รายชื่อไม่ใช่เป็นของเรานะครับ เรา ผู้ถือครองคนสุดท้าย ก็จะต้องมีหน้าที่ครับเดินทางไปพบกับ เจ้าของสปก.คนแรกที่มีชื่ออยู่ในเอกสารนั้นนะครับ เพื่อที่ จะเชิญเข้ามานะครับนะครับ เอ่อเซ็นให้ ได้รับสิทธิ์นะครับต่อหน้า เจ้าพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ถึงจะ ได้ รับ ค่าเวนคืนนะครับดังนั้นนะครับท่านใดที่ ถือครองอยู่ก็ใช้ แนวทางนี้นะครับที่จะเข้าไป แก้ไขไปให้เป็นส่วนหนึ่งครับของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับอย่าลืมนะครับว่าเรื่องราวของผมนี้ที่ได้นำเรียนไปนี้ เป็นแนวทางนะครับขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอส เอ็ม อี News Report ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชรายงาน